สวัสดีครับ ผมน้าหนุ่ม ทีโอฟร๊อกนะครับ วันนี้ผมออกมา test เหยื่อตัวใหม่ครับ เป็นนี่เลยครับเจ้า แมงฟร๊อกวันเนี่ยกบแมลงวัน แมงฟร๊อกวันนะครับ เหยื่อตัวใหม่ของทางค่ายตัวนี้ออกมา new เลย ใหม่ล่าสุด เดี๋ยวมาดูครับวันนี้จะได้ปลาไหม ก็ใช้เวลาสักสองชั่วโมง ตัวนี้ก็ประมาณสักสี่โมงเย็นแล้ว ช่วงเย็นนี่แหละสองชั่วโมงว่าจะมีตัวไหมสำหรับเจ้าแมงฟร๊อกวันเนี่ย จะมีผลงานไหมตัวใหม่ล่าสุดเลย action test แล้วรับรองว่า action สุดยอด โอเคครับ มาติดตามชมครับว่าผมจะได้ปลาไหมวันนี้สำหรับเจ้าแมงฟร๊อกวัน ลุย แมงฟร๊อกวัน ติมมาพอดีครับ ได้พอดีเลยปลา
โอ
ตัว้นี้เป็นแมงฟร๊อกวันนะครับ เหยื่อยางตัวใหม่ค่ายทีโอฟร๊อกแมงฟร๊อกวันนะ แมลงวันนี่แหละ ชื่อมันแมงฟร๊อกวันนะ นี่ฮะแมลงวันกบยาง ตกปลาช่อนได้ผลดีครับ แมงฟร๊อกวัน ยอดมากกบยางค่ายทีโอฟร๊อก เดี๋ยวกินไอติมครับ ไอติมมาครับ โอเค เดี๋ยวตกปลาวันนี้กินไอติม
อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอเคครับ
เออ ก็ได้ไว้ด้วยล่ะ
ฮะ
มันก็ได้ไว้ด้วย
ปลาข้อน้อย
โอ้
แดดเดียว แดดเดียวเนาะ
แก้วอิ่มเหรอ
ยอดกินไอติมครับ ฮะ
แก้วอิ่ม
เจียวอิ่ม
อืม
เอาเผือกเอาถั่วดำ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอา
หมานแน่วะ
เผือกถั่วดำเอา เออกินให้มันนุ่มนวลแบบนี้ มึงอะ สวบซะ ห้ามสวบ ค่อยๆกินเหมือนสองตัวนี้รู้ไหม แน่ บอกว่าห้ามสวบโดนมือกู อันนี้ ตาเนี่ยเออเนี่ยกินให้กินแบบนี้นี่ดูไว้เป็นตัวอย่าง กินนิ่มๆแบบนี้นี่ ไม่ใช่สวบปรับสวบปรับ เนี่ยดูตัวนี้กินนี่ ดูเห็นไหม เออกินนิ่มๆเลยพอแล้วกูกินมั่ง อืม หิวอ่ะลูก ทำไมไม่กินข้าวอ่ะ มองอย่างนี้กูจะกินลงได้ไงวะ ตกลงครับดู ดูครับ ไฟสวยด้วย ดู โดน โอ้โห สะบัดหลุดเลยไซโล โอ้โหน่าจะเดินไปไม่น่าลากเลย เดินไปก็ได้ตัวแล้วครับ ไซส์สวยด้วยครับโอ้โหหลุด แมงฟอกวัน ไซโลเลยเมื่อกี้นี้โอ้โห เสียดายมาก สะบัดหลุดมันติดไม้อะติดตอนี่ครับว่าจะเดินไปแล้วเมื่อกี้จะเดินกลัวลื่น ทางมันชันนะจะเดินก็กลัวลื่น ลากมาไปเลย ไซส์สวยด้วยครับ น่าจะมีเจ็ดแปดขีดอ่ะโห เสียดายมาก โอ้ ไซส์สวยเลยครับแมงฟอกวันครับ งัดไซโลเมื่อกี้นี้ อย่างน้อยต้องมีอ่ะเจ็ดแปดขีดมีแน่แต่สีงัดไม่มานี่โอ้โห ยอดมากครับ ไปเดี๋ยวหาต่อช่างมัน แต่เสียดาย นิดเดียวเอง จะเดินมาก็กลัวลื่นทางมันชันนะลื่นแน่ๆเมื่อกี้นี้โอ้โห ครับเดี๋ยวไปทางนู้น ไม่เป็นไรไซโลหลุดเอาไซขีดมาแทน ไซโลหลุดเอาไซขีดมาแทนนี่ แมงฟอกวันครับตัวเล็กตัวน้อยก็ติด โอ้โหไซโลเมื่อกี้ไม่น่านะเสียดายเสียดายเสียดาย เสียดาย แมงฟอกวันครับกบยางค่ายทีโอฟร๊อกรุ่นใหม่ตัวใหม่ล่าสุด ปลากัดโคตรดี action ดีมากเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยติดหมดครับ ตัวเดียวรู้เรื่อง สุดยอดแมงฟอกวัน ปลดก่อน แม่งตัวใหญ่หลุดได้ตัวเล็ก ไซโลหลุดได้ไซขีดโอ้เดินไปก็กลัวลื่นลากไม่มาเลยถึงฝั่งแล้วแม่ง ลากไม่ขึ้นเลยจะเดินไปก็กลัวลื่น แมงฟอกวัน เอาเผื่อมีอีกไป ครับ วันนี้ก็ คงต้องกลับบ้านละ สองชั่วโมงพอดี ได้ปลา สองตัว หลุดหนึ่งตัว กับเจ้านี่ครับแมงฟอกวัน แมงฟอกวันครับเหยื่อตัวใหม่ค่ายทีโอฟร๊อก สุดยอดจริงหมายที่ผมตีนี้เป็นหมาย เคี่ยวมากครับหมายที่ทุกคนมาแล้วก็มาตีกันหมายแบบใครๆก็มาตีหมายตรงเนี้ยปลามันเคี่ยวมากฮะแต่ว่าแมงฟอกวันเอาอยู่ครับ แมงฟอกวันเอาอยู่ครับหมายเคี่ยวๆ test กับหมายเคี่ยวๆแล้ว ปลายังกัดและยังได้ตัวถือว่าโอเคครับถ้าหมายตรงที่มันไม่เคยเจอรับรองว่าสุดยอดจริงๆครับแค่หมายเคี่ยวๆยังเอาอยู่เลยแต่ว่าไม่น่าหลุดครับไซโล โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ ยอดแมงฟอกวันกบยางทีโอฟร๊อก กลับบ้าน